เข้าห้องน้ำที่โลตัสเตาปูนเช้านี้ เจอกล่องนี้วางแอบอยู่ข้างโถส้วม แวบแรกดีใจว่าได้ของฟรี แต่จำได้ว่าเคยมีคนลงเหตุการณ์แบบนี้แล้ว เราจึงเอาเท้าเขี่ยออกมา แล้วถ่ายรูปไว้ ทิ้งกล่องนั้นไว้อย่างนั้น พอเปิดประตูเท่านั้นแหละ ข้างนอกมีชายหนุ่มหัวเกรียน3คนยืนถือมือถือเตรียมถ่ายรูป เราจึงหัวเราะลั่น แล้วตะโกนเสียงดังว่า สะใจโว้ยไม่ได้แหลกกูหรอก เมื่อก่อนนะมีข่าวว่า มีคนเจอกล่องลักษณะนี้ พอหยิบกล่องขึ้นมา ลายนิ้วมือเราจะติดอยู่ จะมีคนถ่ายรูปเราไว้ทันที แล้วจะมีขบวนการที่อ้างว่า เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ เข้ามาขอตรวจค้น แล้วเจอสิ่งผิดกฎหมายเช่นยาเสพติด แล้วเราก็จะถูกข่มขู่รีดไถเงิน